สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับปวีณาพาพริตตี้สาวเข้ารักษาหน้าอกเน่า ที่ยันฮี ตำรวจขอหมายค้นคอนโดหมอเถื่อน ย่านลาดพร้าวนะครับจากกรณีนางสาวแป้งนามสมมุตินะครับ อายุ 24 ปีพริตตี้สาวเข้าร้องเรียนกับนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี หลังฉีดฟิลเลอร์เสริมหน้าอก ฉีดหน้ากับคลินิกเถื่อนนะครับบนคอนโดย่านลาดพร้าวแต่ฉีดได้ 3 เดือนทั้งนมทั้งหน้าเกิดเน่าสุดท้ายต้องผ่าตัดเนื้อที่เน่าออกถึง 4 ครั้งครับ หมดค่ารักษาไป 200,000 กว่าบาทแพทย์ชี้เป็นสารปลอมไม่สามารถเอาออกได้หมดต้องผ่าตัดรักษาตามอาการเมื่อไปทวงถามความรับผิดชอบ กับหมอที่ฉีดกลับถูกปฏิเสธ ทำให้มาฟ้องร้องโดนปวีณาเตรียม พานางสาวแป้งเข้าแจ้งความและร้องกองประกอบโรคศิลปะเอาผิดนะครับรวมทั้งประสานโรงพยาบาลยันฮีให้ความช่วยเหลือ เตือนคิดจะทำศัลยกรรมให้ศึกษารายละเอียดนะครับและเลือกสถานพยาบาลที่ถูกกฎหมายตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อเวลา 11.45 น.วันที่ 13 พฤศจิกายนที่โรงพยาบาลยันฮี ถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงบางอ้อเขตบางพลัด นางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีพานางสาวแป้งนามสมมุติ อายุ 24 ปีพริตตี้สาวผู้เสียหายจากการฉีดฟิลเลอร์เสริมหน้าอกและใบหน้าจนเน่า สุดท้ายต้องผ่าตัดเข้าพบนางสาวสุพจน์สำริดวณิชชานะผอ.โรงพยาบาลยันฮี เพื่อให้การรักษาจากนั้นได้นำตัวพริตตี้สาวไป ที่บริเวณห้องตรวจโดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งของโรงพยาบาลยันฮีตรวจร่างกายนางสาวแป้งครับ โดยเฉพาะ ตรวจบริเวณหน้าอกทั้งสองข้างที่เป็นแผลเน่าเวอะหวะใช้เวลาตรวจเบื้องต้นประมาณ1 ชั่วโมงครับ นางปวีณาเผยนะครับ เปิดเผยว่าวันนี้ตนขอความอนุเคราะห์จากนายแพทย์สุพจน์ผอ.โรงพยาบาลยันฮีให้ทำการรักษาพริตตี้สาวเนื่องจากตอนนี้ไม่มีเงินจะ ใช้รักษาแล้วที่ผ่านมาใช้เงินไปกว่า 300,000 บาท ค่าทำหน้าอก 100,000 ค่ารักษาหน้าอกเน่าอีก 200,000 รวมเป็น 300,000 ทั้งนี้ต้องการรักษาน้องพริตตี้สาวให้เป็นปกติ ซึ่งทางผอ.โรงพยาบาลยันฮีแจ้งว่า จะรักษาให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายและ ถ้าหายดีอาจจะเสริมหน้าอกให้อีกด้วยขอเตือนน้องๆผู้หญิง ตนเข้าใจกัน คนเข้าใจการรักสวยรักงามเป็นเรื่องธรรมชาติของผู้หญิง แต่ต้องศึกษาให้ดีและใช้ความละเอียดรอบคอบนะครับจะไปศัลยกรรมก็ควรทำกับแพทย์ที่จบแพทยศาสตร์นะครับ และมีใบประกอบโรคต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องผ่าตัดต้องผ่านการรับรองจากแพทยสภานะครับ สำหรับเรื่องคดีขอให้เป็นหน้าที่ตำรวจในการดำเนินตามกระบวนการยุติธรรมครับโดยคาดว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เจ้าที่จะสามารถขอหมายค้นในส่วนของ ชั้น 6 ที่ผู้เสียหายไปฉีดฟิลเลอร์ที่หน้าและหน้าอกได้เพราะเมื่อวานนี้ไม่มีหมายค้นส่วนเรื่องหมอเถื่อนที่ฉีดฟิลเลอร์ให้พริตตี้สาวจากการตรวจสอบประวัติพบว่าบก.ปคบ.นะเคยจับกุมหมอคนดังกล่าวเมื่อปี 57 ในความผิดลักษณะเดียวกันทำศัลยกรรมโดยไม่มีใบอนุญาตศาลมีคำสั่งจำคุก1 ปีปรับ 5,000 บาทแต่อยู่ระหว่างรอลงอาญา2 ปีก่อนจะมากระทำผิดซ้ำอีกหลังจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งจับกุมตัวไปด้านนายแพทย์สุพจน์เปิดเผยว่า หลังจากรับตัวน้องพริตตี้มาแล้วทางทีมแพทย์ที่จะต้องตรวจร่างกายรวมถึงบาดแผลบริเวณหน้าอกอย่างละเอียดอีกครั้ง ว่ามีการติดเชื้อหลงเหลืออยู่หรือไม่ และหากติดเชื้อติดมากน้อยเพียงใด เนื่องจากสารที่ฉีดเข้าไป ในร่างกายมีส่วนประกอบของสารไปละลายโปรตีนบริเวณผิวหนัง ซึ่งพอฉีดเข้าไปร่างกายมากเกินไป จะทำให้ผิวหนัง บางและเป็นรูโหว่ได้หากปล่อยไว้นานอาจจะเกิดเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ อย่างไรก็ตามเพื่อความไม่ประมาททีมแพทย์จะเจาะเลือด เพื่อตรวจหาโรคแทรกซ้อนด้วย ก่อนจะประเมินอาการเพื่อกำหนดแนวทางรักษาขั้นต่อไป เบื้องต้นคาดว่าจะใช้เวลารักษาประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับ ด้านนางสาวแป้งกล่าวว่ากรณีดังกล่าวเริ่มเมื่อปี 57 ซึ่งตนไปฉีดฟิลเลอร์ที่หน้าผาก ใบหน้าและหน้าอกกับแพทย์ต่อมาเกิดแผลเน่าทำให้ต้องไปรักษาตลอดแต่ก็ไม่หายจึงร้องขอให้นางปวีณาช่วย โดยล่าสุดตนป่วยหนักอาการเหมือนคนจะตาย เนื่องจากกลิ่นตัวเหมือนกลิ่นเน่าทำให้เหม็นจนนอนไม่ได้ แม้แต่ชั่วโมงเดียวก็นอนไม่ได้ นอกจากนี้น้ำหนักก็ลดลงมาก เมื่อไปหาแพทย์ที่อื่นแพทย์ก็แจ้งว่าช่วยได้เท่าที่ช่วย พอจะได้รับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจึงรู้สึกดีใจ ส่วนสาเหตุที่ไปฉีด เพราะมีพี่ที่รู้จักกันแนะนำมาตนไม่ได้คำนึงถึงอะไร เชื่อตามคำบอกเล่าเลยไปฉีด โดยไม่ได้ศึกษาก่อนอย่างละเอียด สุดท้ายขอเตือนให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ สำหรับคนที่คิดจะฉีดเพิ่มขนาดหน้าอก ตนขอเตือนถ้าเป็นไปได้อย่าไปเลย และหากย้อนเวลาได้ตนจะไม่ไปฉีดนะครับ